ค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาปลูกนะคะ ชวนชมนะคะ ให้ออกดอกดกสีสวยนะคะ ในงบ ยี่สิบ บาทค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะคือชวนชมนะคะ ที่แม่ก้อยจะปลูกในวันนี้นะคะ เนื่องจากสาเหตุอะไรคะแม่ก้อย <laughs> ถึงพาเพื่อนๆมาปลูกชวนชมนะเนี่ยกระถางแตกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย อย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> เก่าหลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โอ้ นี่ไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะ
แถมนะคะชวนชมกระถางนี้ออกดอกน้อยมากมาปลูกชวนชมด้วยกันเลยค่ะ
ครั้งนี้นะคะที่แม่ก้อยเปลี่ยนกระถางนะคะ หรือปลูกชวนชมนะแม่ก้อยใช้กระมังนะคะยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆนี่ กระถางชวนชมแบบง่ายๆค่ะไม่แพงเดี๋ยวแม่ก้อยขอเวลานะคะ ใช้หัวแรงนะเจาะรูที่ก้นกระถางก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนเมจิกมาเลยค่ะ ก้อยตรงกลางนี้เลยนะคะ หนึ่งสอง สามสี่มาร์กไว้พอประมาณนะคะเพื่อนๆจ้ะ ตรงนี้ โอเคโอเคค่ะเพื่อนๆหัวแรงมาเลยค่ะ เพื่อนๆไม่มีหัวแรงนะคะ ใช้ไขควงไปลนกับไฟได้นะคะเพื่อนๆค่ะนี้นะคะอย่างนี้นะคะ เพื่อนท่านไหนมีกระมังแตกกระมังเก่านะคะ มาปลูกชวนชมได้เลยนะคะลักษณะชวนชมนี้ต้องใช้ทรงแบบเป็นกระถางแบบคล้ายๆจานๆชามๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคือทรงพุ่มชวนชมของเราจะสวยค่ะเพื่อนๆอืมได้แล้ว ต้นชวนชมที่เราจะปลูกนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาดูนะคะ เตรียมดินปลูกกันเลยค่ะ ก็จะมีนะคะ ดินเก่าหรือดินหมัก หรือดินในบ้านที่เพื่อนๆมีกันอยู่นะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นมะพร้าวสับนะคะ ปุ๋ยคอกเพื่อนมีเป็นขี้หมูขี้วัวนะคะ ขี้เป็ดขี้ไก่นะคะ ได้หมดเลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นถ่านนะคะ นี่และธาตุสารอาหารเยอะนะคะ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ชั้นดีค่ะ อันดับต่อไปค่ะ เป็นขี้เถ้าถ่านนะคะ มีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ สามารถกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วยนะคะ อันดับต่อไปวัสดุรองก้นกระถางนะคะ ครั้งนี้แม่ก้อยใช้เศษของต้นไผ่นะคะเพื่อนๆจ๋า โอเค วัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ปลูกต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ไม้ยืนต้นนะคะ ได้หมดเลยนะคะ หรือไม้กินผลนะ ก็ใช้ดินปลูกสูตรนี้ได้เลยนะคะ ยกออกมาเลยนะคะ โอ้โห หลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆแบบสิบ สิบสี่ปีน่าจะถึงค่ะเพื่อนๆกระถางนี้เดี๋ยวนะโอเคค่ะเพื่อนๆยกออกมาเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็ดินเก่าค่ะเพื่อนๆคว่ำลงพื้นเลย เดี๋ยวเราผสม เป็นดินปลูกใหม่ด้วยค่ะเพื่อนๆทางเก่ากับทางแตกหยิบออกเลย ค่ะเพื่อนๆดินเก่าในกระถางดูสิโอ้โหดู มีไข่มีรังมดอยู่ด้วยค่ะเพื่อนกำจัดมดไล่มดนะคะ ที่อยู่ในดินแบบง่ายๆนะใช้อะไรคะแม่ก้อยนี่ขี้เถ้าเลยค่ะเพื่อนๆโรยลงไปเลย อย่างนี้เลยนะคะหนึ่งขันอย่างนี้เลยนะมีขี้เถ้าก็ใช้เบกกิ้งโซดาหรือปูนขาวโดโลไมต์นะ โอเคผสมเลยค่ะเพื่อนๆนี่แล้วเราก็ใส่นะคะ ดินเก่าหรือดินหมักในบ้านนะคะเพื่อนๆได้เลยนะคะ ลงไปเลย อันดับต่อไปจ้ามะพร้าวสับค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไม่มีมะพร้าวสับนะคะ เป็นใบก้ามปูนะคะ เป็นใบมะยมใบไม้ที่เล็ก ๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ใส่นะคะ ครั้งนี้แม่ก้อยใส่เป็นขี้หมูนะเร่งดอกได้ดีค่ะทำให้ดอกชวนชมของแม่ก้อยดอกใหญ่มาก เพื่อนๆไม่มีใช้ขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เคล็ดลับดอกดกทำครั้งเดียว ดอกดกตลอดปีเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ดินปลูกสูตรนี้ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ปรับค่า พี เอช ในดินให้เป็นกลางนะคะทำให้ดินมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะค่ะเพื่อนๆโอเคเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะนำชวนชมไปปลูกนะคะ เราก็มาตัดรากฝอยที่เพื่อนๆเห็นกันก่อนนะคะ รากที่เกินเกินกิ่งที่เหมือนจะทิ่มลงโคนตัดด้วยนะคะ ตัดเลยค่ะ รากฝอยนะคะเพื่อนๆตัดได้เลย ตัดให้เกลี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค โอเคค่ะแม่ก้อยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะแม่ก้อยตัดรากฝอยนะคะ ที่ลอยๆเสร็จแล้วนะคะ ครั้งนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆปลูกชวนชมแบบยกโขดนะคะ โชว์โขดสวยๆนะคะเพื่อนๆเราทำได้เองนะคะเพื่อนๆอ่ะกระถางพร้อมแล้วค่ะ นี่กระถางงบยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยใส่นะคะ นี่ ขุยไผ่นะคะลองด้านล่างอย่างนี้นะคะเพื่อนๆขุยไผ่ นะคะเพื่อนๆลองก้นกระถางอย่างนี้เลยนะคะใส่ค่ะเพื่อนๆใส่ถาดเลยค่ะ นี่ ค่ะแล้วเราก็ใส่ดินปลูกชวนชมงามกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่แค่ประมาณครึ่งกระถางนะคะเพื่อนๆยกชวนชมมาเลยค่ะ ชวนชมนี้อยากให้สวยนะคะ ปลูกแบบโชว์โขดนะคะ ยกโขดขึ้นมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ ลากนะคะกางขาออกมาอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆกางขาลากออกมานะคะเพื่อนๆ ตรงไหนกลางไม่สวยนะคะ เพื่อนๆเอาก้อนหินมา ยัดได้นะคะเพื่อนๆปรับให้ทรงเขาแข็งแรงนะคะ ระหว่างที่เพื่อนๆเลี้ยงนะคะ ต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆก็กะนะคะ ด้านไหนของกระถางนะคะ ที่จะโชว์ด้านหน้านะคะ เอาด้านหน้านะคะ หันหันโชว์ที่สวยๆนะคะ ใส่ดินปลูกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เติมให้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะแม่ก้อยเติมดินนะคะ รอบๆชวนชมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ค่ะเพื่อนๆจ๋าวิธีปลูกต้นชวนชมนะคะ ให้ออกดอกดกตลอดปีนะคะ ตลอดกาลของแท้นะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นกระถางเรียบร้อยแล้ว สำหรับสูตรง่ายๆนะคะ ในการทำให้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับของเพื่อนๆนะคะ ออกดอกสม่ำเสมอ ดอกสวยดอกใหญ่สีสดสวยนะคะ ครั้งนี้เราใช้นะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะเร่งดอกเร่งเขียวกันแบบง่ายๆนะคะแม่ก้อยใช้นะคะสามช้อนนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะเพื่อนๆหนึ่งสอง สามค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งฝาค่ะ ใส่เลยเร่งเขียวเร่งรากกันแบบง่ายๆนะคะ ดอกเยอะดอกตึมจ้า ไปนะคะแม่ก้อยใส่นะคะ ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ทุกสิบห้าวันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย ใส่เลย ค่ะเพื่อนๆไปรดชวนชมกันเราเคล็ดลับชวนชมนะคะ ออกดอกดกนะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะ เห็นผลจริงค่ะทำใช้ได้เลยค่ะเพื่อน ราดรดทางดินให้ชุ่มด้วยนะคะ นี่แม่ก้อยปลูกชวนชมแบบปลูกชวนชมแบบบอนไซค่ะเพื่อนๆกระถางเล็กๆนี่สามปีแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เล็กแค่นี้เลย เร่งการออกดอกดกแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่ นี่แม่ก้อยปลูกไว้เยอะหลายกระถางค่ะเพื่อนๆราดรดเลยค่ะเพื่อนๆราดรดให้ชุ่มเลยนะคะ ชวนชมที่กิ่งเขาออกกลางๆนะคะ เพื่อนตัดให้สั้นเนี่ยเล็กๆอย่างนี้เลยค่ะ ตัดเหมือนแม่ก้อยเลยชวนชมของเพื่อนจะแตกกิ่งแตกก้านแตกรากใหม่นะคะ งามสวยแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนรับทำให้ชวนชมนะคะ ออกดอกดกตลอดปีนะคะ ดอกใหญ่สีสวยนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ลองทำแบบนี้กันดูนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ